โอเค วันนี้วันพุธเนาะ เราจะจัดงานวันเกิดกันวันพฤหัสตอนเย็น เอ้ย ตื่นเต้นจัง จริงๆเวลาแจนเล่นเกมซิมเนี่ย แจนไม่ค่อยได้จัดงานวันเกิดเท่าไหร่ เพราะว่าแจนจะเล่นแบบไม่เพิ่มอายุซิมอะไรเงี้ย เล่นได้เรื่อยๆ แต่ว่าจริงๆแล้วอันนี้แจนก็ปิดโหมดเพิ่มอายุอยู่นะ <laughs> แต่ว่าเราติ๊งต่างว่ามิเกะกำลังจะอายุเพิ่มขึ้นนะคะหนึ่งปี อายุของทุกคนในเกมที่เราคิดเอาไว้อะ ก็น่าจะอายุประมาณอยู่ม.ปลายอะ นึกออกไหม อายุเท่าไหร่วะม.ปลาย ตอนแจนอยู่ม.ปลายแจนอายุประมาณสิบหกใช่ไหม แล้วก็ในเรื่องก็คือมิเกะก็อยู่ม.หกเนาะ อยู่ high school ปีสุดท้าย แต่ว่ารีไวฮันซี่ก็อยู่ประมาณ ก็อยู่ม.เดียวกันนั่นแหละ ก็อยู่ม.หกปีสุดท้ายเหมือนกัน ที่ชวนมางานวันเกิดพรุ่งนี้ ที่แน่ๆก็จะมีนานาบะแหละ แล้วก็น่าจะเป็นรีไวที่เป็นเพื่อนที่ดูโอเคที่สุดในเมือง แล้วก็คนนี้ค่ะ คนนี้ที่เป็นเทรนเนอร์ ชื่อคุณคลิฟฟอร์ด ที่แนะนำรีไวกับมิเกะให้รู้จักกัน เออ แล้วก็ลืมเล่าไปก็คือทุกคนเห็นใช่ว่าว่ามิเกะน่ะรู้จักคุณฮันซี่ แต่ว่าคุณฮันซี่น่ะสำหรับมิเกะน่ะนางเป็นแค่คนที่เคยเห็นหน้ากันเฉยๆ อ่ะ ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่ เพราะว่าไปที่ยิมก็คือเคยเห็นแต่หน้ากันเฉยๆ แล้วก็เห็นว่าอยู่กับรีไว ก็เลยคิดเองเออเองว่า เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นเพื่อนรีไวหรือเปล่า หรือว่า อืม ก็ดู ก็มาด้วยกันบ่อยอยู่นะ จริงๆทุกคนอันนี้คือเรื่องจริง ก็คือสองคนนั้นมาด้วยกันบ่อยมาก <laughs> เพราะว่าแจนอ่ะจำเป็นที่จะต้องไปยิมเพื่อให้มิเกะไปออกกำลังกาย แล้วก็ไปหาคุณคลิฟฟอร์ด เอ่อ แล้วสองคนเนี้ยก็คือมายิมด้วยกันตลอดแบบทุกครั้งที่มิเกะไปออกกำลังกายที่ยิม แล้วก็แบบ แจนก็แบบ เสียดาย น่าจะอัดเก็บเอาไว้ ถ้าแบบสมมุติว่าเราไม่รู้ว่ารีไวกับฮันซี่เป็นอะไรกันอะไรเงี้ย มันก็น่าคิดป่ะว่าแบบอาจจะเป็นแฟนกันก็ได้ แต่ว่ามิเกะก็คงจะไม่ชวนคุณฮันซี่มางานวันเกิดตัวเองหรอก หรือว่าจะให้รีไวชวนมาก็ไม่ได้อีกแหละ เพราะว่าแบบว่าจะจะจะแบบจะจะไปพูดยังไง ไปพูดแบบแบบ เออเนี่ย ฉันจำได้ว่าแกชอบ <laughs> แบบว่ามายิมกับ เออเพื่อนอีกคนนึงใช่ไหม ลองชวนเขามางานวันเกิดฉันหน่อยสิ มันก็แปลกๆว่า <laughs> เพราะฉะนั้นก็น่าจะให้แค่นานาบะกับรีไวมา แล้วก็คุณคลิฟฟอร์ด แค่นั้นแหละ สามคน แค่นี้เนาะ โอเค แล้วก็ คือจริงๆแล้วอ่ะมิเกะน่ะตัวสูงใช่ไหมสูงเท่าไหร่วะเกือบสองร้อยเลยปะหรือว่าสูงสองร้อยวะแต่ว่าในเกมซิมอ่ะซิมที่อายุเท่ากันอ่ะตัวมันจะเท่าเท่ากันหมดเลยเพราะฉะนั้นรีไวหรือว่ามิเกะอะไรเงี้ยก็จะตัวเท่ากันมันก็จะดูแปลกๆหน่อยแจนนะเห็นแล้วก็รู้สึกแบบรีไวควรจะตัวเล็กๆกว่านี้ป่ะ <laughs> หรือยังไง <laughs> เออแต่ว่ามันก็มี mod นะแจนลองไปดู mod มาแล้วแต่ว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่อ่ะแจนก็เลยแบบไม่โหลด mod ดีกว่าก็เลยต้องมาบอกทุกคนว่ามิเกะก็จำเป็นที่ต้องตัวเท่ารีไวไปก่อน <laughs> ก็วันนี้เดี๋ยวให้มิเกะไปโรงเรียนแล้วพอกลับมาจากโรงเรียนก็ชวนคนมางานปาร์ตี้เลย โอเคมิเกะไปโรงเรียนแล้ว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเราต้องพาคุณนานาบะ มาที่นี่ด่วนและ แอบเอาขนมเค้กกับอาหารไปใส่ไว้ในตู้เย็นบ้านมิเกะ เออไม่รู้จะได้หรือเปล่าแต่ว่าต้องทำได้มาโอเค เอ้ยแต่ว่ามิเกะไม่อยู่บ้านเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีแล้วแหละที่มิเกะไม่อยู่บ้าน เอ้ยแต่ว่ามันจะเข้าไปได้ปะวะ เฮ้ยลืมคิดไปเลยอะ ไม่รู้ลองดูก่อน เดี๋ยวลองดูก่อน อันนี้เจนไม่ได้ test เกมอันนี้เนี่ยประจำเวลาเจนอัดวิดีโออะเจนจะ test เกมไว้ก่อน จะได้รู้ว่าเราทำได้หรือไม่ได้อะไรอย่างนี้ จะได้ไม่มีปัญหาเวลาอัดจริง แต่นี้ไม่ได้ test เกม <laughs> มาดูกันว่าทำได้ไหม นานาบา นานาบาไปโรงเรียนสายแล้วเนี่ยดับไฟเลยนะมันเคยไฟไหม้ทุกคนเราหลอนมาก ดับไฟเดี๋ยวนี้ เอ้ยยังมีอยู่ยังมีอยู่ อืมขอให้ได้เหอะก็แค่เอาของไปวางไว้เฉยๆขอร้องขอร้องนะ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 แต่ว่าถ้าทำไม่ได้เนี่ยเราก็เก็บของไว้กับตัวนานาบะนั่นแหละแล้วก็พอถึง เวลาเนี่ยเราค่อย สลับ เล่นคุณนานาบะแล้วก็เอาของใส่ตู้เย็นแค่นั้นแหละจบ ลุ้น อ้าไม่อยู่จริงด้วยอ่ะ ก็ถ้าไม่อยู่ก็จะเข้าไปไม่ได้นะทุกคน ถ้างั้นนานาบะกลับบ้านแล้วก็เอาเค้กใส่ตู้เย็นไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะบูดถ้าเอาไปโรงเรียน <laughs> ก็เอาเค้กใส่ตู้เย็นไว้ก่อนแล้วก็พอกลับมาจากโรงเรียน เราค่อยเอาเค้กใส่ตัวคุณนาบะแล้วก็ค่อยแอบเอาไปใส่ที่บ้าน โอเค ไปโรงเรียนไปโรงเรียนไปโรงเรียน นานาบะกลับมาแล้วนี่นี่ไงตาดา <laughs> มิเกะจะจัดงานวันเกิดตอนบ่ายสามเนาะและตอนนี้มิเกะก็น่าจะอยู่บ้านแหละ โอเคเดี๋ยวเราเอาเค้กใส่ตัวคุณนานาบะแล้วก็เดี๋ยวเราไปที่นั่นกัน คุกคุกอะไรเรากด <laughs> ตื่นเต้นนะมือสั่นนะ เออตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น โอเคเรามีเกี๊ยว พอวะ เกี๊ยวกับเค้กช็อกโกแลตไม่พอแน่เลยอ่ะเอาไงดีวะทำเพิ่มดีไหมอ่ะทำเพิ่มดีกว่าทำทำทำเพิ่มดีกว่าถ้างั้น ทำไปเพิ่มอีกดีกว่าเอาเป็น อะไรเดีย อะไรเขากินกันที่ French toast fish and chip ทำนี้ดีกว่า แกงกะหรี่ นี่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 แกงกะหรี่ The Sims มีหญ้าซอฟฟรอนขายด้วยเหรอ ไฮโซแท้ อืม โห เอ้า <laughs> ตกใจหมดเลย เอ้า เฮ้ย มาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ เจ๊ คุณฮันซี่ เออ เดี๋ยวนะ หยุด เดี๋ยวหยุดก่อน คือนันบะกำลังจะไปงานปาร์ตี้ แล้วฮันซี่ก็มาพอดี เอาไงดีวะ เอาไงดีอะ
Yanabi! L R.
เฮ้ย ชวนคุณฮันซี่ไปด้วยได้ไหม <laughs> ชวนคุณฮันซี่ไปงานวันเกิดมิเกะวันนี้ไหม ในฐานะเพื่อนนานาบะก็ได้ เพราะว่าสองคนนี้สนิทกันมากเลยนะ อะไรประมาณนี้ ถ้าสมมุติว่าเป็นแจนอะแจนก็อยากพาเพื่อนที่แจนรัก แล้วก็ไปหาคนที่แจนรักด้วยอะไรอย่างนี้ ไปแนะนำให้รู้จักกัน work ไหม work แหละ <laughs> work ไหม work ไหมเอ้ยแต่ว่า เฮ้ยทางนั้นน่าสองคนนั้นก็จะได้เจอกันที่งานวันเกิดดิ ก็คือรีไวกันสิจะได้เจอกัน แบบว่าไม่รู้ตัวนึกออกไหมทุกคน เอาปะเอาไหมเจนเจนจำว่าได้แผนนี้ <laughs> ไม่มีเหตุผลที่สุดในโลกแต่ว่าได้ <laughs> โอเคทางนั้นทางนั้นเดี๋ยวให้คุณฮันซี่ไปงานปาร์ตี้ด้วย โอเค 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 แต่ว่าตอนเนี้ยขออนุญาตเอาเค้กไปใส่ไว้ในบ้านมิเกะก่อน ซึ่งไม่รู้ทำได้ไหม คุณฮันซี่อยู่นี่นะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรีบไปรีบกลับ จะต้องให้มิเกะเนี่ยเป็นคน มิเกะนั่งอยู่ในบ้านด้วยวะ
Hmm.
คือต้องให้มิเกะน่ะเป็นคนจัดงานวันเกิดเองนะคะ ตามตามที่เกมมันกำหนดให้ทำได้แล้วนะ เราไม่สามารถจัดงานวันเกิดให้กับซิมอีกคนหนึ่งได้ ยกเว้นแบบว่าเขาจะเป็นลูกเราอะไรอย่างเงี้ย <laughs> What ใส่ไว้ไม่ได้เหรอ แต่วางไม่ได้ใช่ไหม
Fina.
อ๋อน่ารักมากเขินเขินเขิน โอเค มิเกะนานาบะทำทำของ
Fame Jigaba.
มาให้นะ <laughs> ว้าว ว้าว น่ารักมาก เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เขินไปหมดแล้ว <laughs> ห้ามกินนะ เดี๋ยววางของเอาไว้ โว้อุ้ยดู เพียบเพียบของกินวันนี้ ของกินงานปาร์ตี้วันนี้
Kata.
สุดยอด สุดยอด อุ้ยน่ากินมากทุกคน
Daba.
เย้
Grisham.
ทีนี้
Wafa.
เอาให้นานาบะกลับบ้าน ไปหาคุณแนนซี่ ไปชวนคุณแนนซี่ว่าจะมางานวันเกิดมิเกะไหม โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น ไม่เคยจัดงานวันเกิด นี่ขนาดไม่ใช่วันเกิดรีไวหรือฮันซี่นะเนี่ย แต่คุณฮันซี่ก็น่าจะตกใจอยู่พอสมควรเลยนะ ที่แบบจู่ๆก็ชวนไปงานวันเกิดอะไรเงี้ย เดี๋ยวให้คุณนั้น <gasps> นึกออกแล้ว makeover ทุกคน makeover ถ้างั้นให้นานาบะแต่งตัวให้คุณฮันซี่ เอาป้าเอาป้าเจนว่าได้เจนว่าได้เจนว่ามันต้องน่ารักมากแน่ๆโอเคโอเคเราเดี๋ยวเราไปคุยคุณฮันซี่ก่อน
Parsakong. Oh, Yishla? Sorba. Oh. Weibo. Ah, Sula.
โอเค เมื่อกี้นานาบะได้ทำการชวน
Shao. Tenersa.
คุณฮันซี่ไปงานวันเกิดแฟนแล้วนะคะ
Uh, Canatoy Narble.
โอเค เดี๋ยวเราสลับไปเล่นมิเกะกัน <laughs> เย่สรุปว่าคุณฮันซี่ไปงานวันเกิดมิเกะนะมันก็จะไปเจอรีไวโดยที่สองคนนี้ไม่รู้ตัว <laughs> แต่ว่านานาบะก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่ามิเกะจะชวนใครมางานวันเกิดบ้าง เพราะฉะนั้นนานาบะที่ไม่เคยเจอรีไวมาก่อน ก็จะได้เจอรีไวเหมือนกันที่งาน มีแต่เซอร์ไพรส์ไปหมดเลยค่ะเซอร์ไพรส์ทั้งหลายแหละ <laughs> สนุกจริงๆแต่งเรื่องแล้วเราจัดงานปาร์ตี้วันเกิดกันนะคะ จริงๆแล้วการจัดงานปาร์ตี้วันเกิดเนี่ยมันทำได้หลายแบบก็คือเราสามารถกด invite to hang out current lot เลยก็ได้แบบว่าให้ทุกคนมารวมกันแต่ว่า <laughs> แจนอยากจะลอง plan a social event ดูนะคะ เพราะว่าถ้าเรากด plan a social event น่ะ ทุกคนที่มางานวันเกิดอ่ะ เขาจะเปลี่ยนชุดนะ เขาจะใส่ชุดงานปาร์ตี้มา แล้วเมื่อกี้ที่นานาบะเพิ่งชวนคุณนันซี่มางานวันเกิดใช่ไหม เราก็จะได้เห็นว่านานาบะแต่งตัวให้คุณนันซี่เป็นยังไง <laughs> เพราะว่าตอนนี้คุณนันซี่จะอยู่บ้านนานาบะ เออ คุณนันซี่ก็จำเป็นจะต้องใส่เสื้อผ้าของนานาบะนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือเราจำเป็นจะต้องกดคุณนันซี่ด้วย เพราะว่าตามเนื้อเรื่องแล้วเนี่ย คุณนันซี่อะมางานนี้ใช่ไหมโอเค แต่นานาบะนะชวนคุณนันซี่มาทีหลัง เพราะฉะนั้นมิเกะนะไม่รู้ โอเคนะ โอเคนะ <laughs> แต่ว่าเราต้องทำแบบนี้เพื่อให้เกมมัน work นะทุกคน ว้าว birthday boy ถ้างั้นเดี๋ยวเก็บเค้กไว้ก่อน เราค่อยเอาเค้กออกมา เดี๋ยวรอให้ทุกคนมาก่อนอ้าวทุกคนมา ทุกคน น่ารักมาก <laughs> โอ้ยน้ำตาไหล น่ารัก น่ารักมาก ว้าว ว้าว เธอ เธอน่ารักเกินไปหรือเปล่า อุ้ยตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้น งานวันเกิดทุกคน โอ้โอ้ฮะ คิดดูคุณนันซี่เดินดุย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 มาเลย แกทำอะไร อ๋อ น่ารักจังแกเดินมาทักเจ้าของวันเกิด <laughs> คงจะเดินมาทักแบบเหมือนประมาณว่าแบบจำฉันได้ไหม เราเคยเจอกันที่ยิมนะ เป็นเพื่อนรีไวใช่ไหม อ๋อ thanks for coming นะคะ ขอบขอบคุณที่มางานวันเกิด ว้าว ดีจังเลยอะอะไรเนี่ย ทุกคนตลกมาก คือเมื่อกี้รีไวเพิ่งเดินเข้ามาในบ้านใช่ไหม แล้วก็แน่นอนว่ารีไวเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะเจอคุณฮันซี่ที่นี่ <laughs> แล้วดูสิ่งแรกที่รีไวคิดก็คือแบบเฮ้ยฮันซี่นี่หว่า <laughs> โอ้ยอุ้ยมันตรงตามแผนพวกเราพอดีเลยทุกคน มันตรงตามแผนพวกเรา เอาไงดีวะ ตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยจากงานวันเกิดแล้วทุกคนก็ลงล็อกตามแผนพอดีทุกคนเป๊ะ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 หมดเลยเนี่ย เออ เออ เอาไงดีวะ อืม ก็ทำตัวปกติแล้วกันนะคะ เย่
Ah.
<laughs> เฮ้ยดูดิ รีไวตกใจมากเจอคุณฮันซี่
Kajane. Dag dag. Zisamba.
แกดูเขาทักกัน โอ้ยน่ารักมาก รีไวทักเจ้าของวันเกิดก่อนปะล่ะบางทีอ่ะ โอเค ตอนนี้ทุกคนมางานวันเกิดครบแล้วนะคะ เพราะเมื่อกี้แจนเห็นคุณคลิฟฟอร์ดเดินเข้ามาแล้ว ทุกคนตอนนี้แจน panic ไปหมดแล้ว เพราะว่าประจำอ่ะแจนจะเล่นซิมไม่เกินสองคน แล้วตอนนี้คือมันมีซิมห้าคน ขอโทษนะคะ เขาชวนมางานวันเกิด ไม่ได้มาชวนมาให้เดทกันค่ะ แหม แหม ไม่รู้จะว่ายังไงเลยจริงๆ อ่ะทุกคนมาหยิบแกงกะหรี่กินกัน เอาทำไมไม่เหลือที่ว่างให้เจ้าของวันเกิดนั่งวะพวกนี้นี่ เรามาทำโกว่างานวันเกิดกันดีกว่า ยังก่อนอื่นเลยคือ tell joke ใช่ไหม Tell joke about Sunset Valley
Oh,
Tell joke กันนาดาบะก็ได้
Quema, Quema Barumis, Sibafa Anchibi, Windaba.
Tell joke about alien อะไรวะไอ้สองคนเนี้ย เมื่อกี้เห็นนะว่าแอบมองกันอะอะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ โกต้องทำอะไรบ้างเนี่ย play game with other sim ไม่ play game with the birthday sim เล่น multiplayer นะคะ เล่น party frenzy เล่นกับรีไวฮันจิ แล้วก็นานาวะ คุณคลิฟฟอร์ดด้วยมา เอาไม่ได้หรอ เล่นได้แค่สี่คนหรอ โอ้ย คุณคลิฟฟอร์ดถ้างั้นขออนุญาตให้วัยรุ่นสี่คนได้เล่นด้วยกันกันนะคะ <laughs> เย้ มาเลยมาทุกคนมาเล่นในเกมด้วยกัน อ๋อรีไวชอบไหมชอบแน่นอน เฮียเล่นกับเจบ่อยๆ คุณนะสิมาเล่นด้วยกันเร็ว อ๋อ ทุกคนดู เนิร์ดสี่คนยืนเล่นเกมด้วยกัน <laughs> เอ้ยเนี่ยแหละนะ สนุกอะทุกคนสนุกกว่าแบบให้รีไวกับฮันซี่อยู่กันสองคนอีก <laughs> เดี๋ยวเราเล่นเกมกันสักพักแล้วก็เดี๋ยวให้มิเกะเป่าเค้กนะคะ แล้วทุกคนก็กินเค้กกัน ใครจะชนะ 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 เจ้าของวันเกิดต้องชนะหรือเปล่า <laughs> โอ้ เอ้ย ว่าไง ใครชนะหยุด ใครชนะ ชนะหรือเปล่า ชนะปะอ่า มิเกะไม่ได้ชนะทุกคน แสดงว่าจะต้องเป็นใครสักคนหนึ่งในสี่คนเนี่ยที่เป็นคนชนะ ซึ่งไม่รู้ว่าใครเหมือนกัน โว้คุณสิชอบแน่นอน เพราะว่าเล่นกับรีไวแล้วชนะรีไวกับทุกตา โอเค เค้กมาแล้วทุกคน ได้เวลากินเค้ก โอเค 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 แต่ทุกคนฟังที่เจนจะพูดต่อไปนี้ <laughs> เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเรากดให้มิเกะเนี่ยเป่าเค้กวันเกิดจริงๆ ก็คือเนี่ย add add birthday cake มิเกะเนี่ยก็จะได้เพิ่มอายุเป็น young adult เลยทันที แต่ นานาบะเนี่ยยังเป็น teenager อยู่ ซึ่งถ้าเหมือนซิมที่ต่างอายุกันที่เป็นแบบ young adult กับ teenager เนี่ยสองคนนี้จะอันนั้นกันไม่ได้ เนี่ยจะจะไม่มี choice romantic ให้ ปิดไปเลย มาทุกคนมากินเค้กกัน ให้ทุกคนกินเค้กเฉยๆ มิเกะจะไม่ได้เป่าเค้กวันเกิด เพราะว่าถ้าเป่าเนี่ยมันต้องเพิ่มอายุ และมันจะเลิกเป็นแฟนกันนานาบะอะไรประมาณนี้ ซึ่งแจนไม่ต้องการให้มันเกิดอะไรขึ้นแบบนั้น นี่อ้าวตกใจหมด อ้าว อ้าวนึกว่าจะไปนั่งกับแฟนอะไรหรอกเธอ คุณสิ วายดีไวสมน้ำหน้าเขาไม่อยากนั่งกับแก <laughs> สมน้ำหน้าดีไวเขาไม่อยากนั่งกับแก เฮ้ย เดี๋ยว คือ นานาบะเนี่ย ไม่รู้มาก่อนว่ามิเกะเนี่ยรู้จักกับรีไว อันนี้เป็นครั้งแรกที่สองคนเนี่ยได้เจอกัน อือฮึ และเมื่อกี้ตอนที่รีไวเดินเข้ามาในบ้านมิเกะรีไวก็ทักคุณแนนซี่คนแรกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเป็นจากมุมนานาบะ นานาบะต้องสงสัยแน่ๆว่าแบบ อ้าว แบบว่ารู้จักกันด้วยหรออะไรประมาณนี้ คิดว่ารีไวเป็นเพื่อนมิเกะอย่างเดียวอะไรประมาณนี้ นี่ <laughs> แต่ว่าเมื่อกี้อาจารย์ไม่เห็นนะว่าเขาแอบไปคุยกันหรือเปล่า แบบว่าคุณ ฮันซี่กับนานาบะอะไรเงี้ย ก็อาจจะคุยกันประมาณว่า เออแบบ อ้าว รู้จักผู้ชายคนนั้นหรอ เขาเป็นใครอะไรประมาณนี้ รีไวก็คือ ก็คือเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดนะคะ เพื่อนที่สนิทที่สุด <laughs> แล้วก็เป็นเพื่อนบ้านคุณฮันซี่นั่นเอง ถ้างั้นเราจะให้มิเกะถาม ถามคุณฮันซี่ว่าคุณฮันซี่โสดไหม <laughs> มันอาจจะแปลกๆหน่อยนะทุกคน แต่ว่ามันถามได้นะ เพราะว่ามิเกะเนี่ยคิดว่าคุณแนนซี่เป็นแฟนกับรีไว คิดแบบว่าแอบคิดอยู่นิดๆอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าเห็นด้วยกันบ่อยๆที่ยิม มาดูกันว่าคุณแนนซี่จะตอบว่าอะไร
Urazap?
อ๋อ อันนี้ไงถามแล้ว ถามแล้ว
Ah, Suna Nibnub.
คุณแนนซี่ตอบว่า คุณแนนซี่โสดค่ะ อ้าว คุณฮันซี่โสดค่ะ สวยแล้วทุกคน สวยแล้ว ถึงมิเกะได้รับรู้ว่าตัวเองเข้าใจผิดมาโดยตลอด และนานาบะก็เพื่อนฉันโสดนี่อีตานี่เป็นใครวะ มันแอบมองเพื่อนฉันด้วยไม่ใช่อะไรแหม <laughs> เขารู้กันหมดแล้ว ว่ารีไวชอบมันสิ ยกเว้นฮันซี่ที่ไม่รู้อยู่คนเดียว โอ้ยตายแล้ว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 
On Chibi.
ดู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 ถามจริงมาชมคุณฮันซี่หรือยังว่าวันนี้แต่งตัวน่ารักอ่ะ เดี๋ยวเธอ เกิดอะไรขึ้นนะ เมื่อกี้คุณฮันซี่เดินไปหารีไวแล้วรีไวก็เดินกลับออกมา
Hira Cebu. Hey, Wingbo.
ถามเลยถามเลย นี่ไงนี่ไง แกกับฮันซี่ไม่ได้เป็นอะไรกันงั้นหรอ
Kinkuya.
พวกเป็นอะไรกันตลอดเลย รีไวบอกไม่มีทางเป็นอย่างนั้นหรอก ไม่เป็นไปไม่ได้
Kalu.
เป็นไปไม่ได้หรอกมึงบ้าเหรอ
Hey, Gratitude.
ตลกดีภาคตัวซิม ภาคเองพูดเองเออเองภาคเอง คือเมื่อกี้อาจารย์ไม่ค่อยมีสติเลย ก็เลยไม่รู้ว่าจะได้ข้อมูลอะไรไปบ้าง แต่ว่าหวังว่าตอนตัดต่อฉันจะทำให้ทุกคนฟังรู้เรื่องนะคะ ว่าแจนพูดอะไรไปบ้าง <laughs> หวังว่ามากๆ หวังว่า <sighs> จริงสารภาพเลยเนี่ย คือมาแคสเกมเนี่ย มาเปิดช่องแคสเกมแบบเนี้ย จะต้องมานั่งพากย์นั่งอะไรอย่างเงี้ย แจนอะเป็นคนพูดไม่เก่งมากๆ <laughs> อันนี้คือ out of comfort zone สุดๆ <sighs> แต่ก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดค่ะ นะคะ <laughs>